กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟแสนนะครับ วันเสาร์ที่ 22 มีนาคม 2568 นะครับ ณ ฐานจุดบ้านน้ำคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร รายการบั้งไฟนะครับ คิวจุดมีดังต่อไปนี้ คิวที่ 1 นะครับ บั้งแรกเลยนะครับ ส.แสนแก้วนะครับ 80 10 วินะครับผม ราคาต่ำๆ หลุดมาฮอด 7 เพียงนะครับผม มาต่ำปานใดกะโดนนะครับ <laughs> ทำเวลาได้ 397 วินาทีนะครับ สุดยอดมากๆ ขาด 400 อยู่ 3 วิเท่านั้นเองนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งแรกเปิดหัวหวานจ้วยแล้วนะครับ บั้งที่ 2 แสนสิรินะครับ 315 แพ้เดียวนะครับผม มาทำเวลาได้ 295 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ แพ้นะครับ บั้งที่ 3 ชินวัตรนะครับ เพียง 20 นะครับ บั้งไฟขึ้นไปที่ลีนะครับ ได้ 350 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 4 อรไทยเบิกฟ้านะครับ เพียง 30 นะครับ ได้ 40 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไหลจ้ำดินเลยนะครับผม บั้งที่ 5 อิสระสาธุนะครับ 10 40 ได้ 320 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 6 กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ 25 45 หมุนแต่ต้องนะครับ ได้ 390 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 กะสร้างนะครับ 90 20 ได้ 300 พอดี จ้าวนะครับ ขึ้นไปที่ลีได้ แต่ว่าไหลคอยาวนะครับ มาติดองศาพอประมาณ ลุ้นเกิบนะครับผม มาจ้าวนะครับผม มาดีนะราคาบ่สูงนะครับ บั้งที่ 8 เจ๊ไก่สั่งลุยนะครับ บวกที่ว่าก่อนนะครับ 10 30 ได้ 380 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 5 ทอธนสิทธิ์นะครับ 20 40 ได้ 230 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 นะครับ เพชรแสนแก้วนะครับ 30 50 ได้ 340 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 11 โกแก่มันทุกเม็ดนะครับ 20 40 ได้ 360 คะแนน ผ่านนะครับ บางคนก็จ้าว เพราะราคาหลากไป 35 36 37 ก็มีนะครับ แล้วแต่หม่องแต่บ่อนนะครับ บั้งที่ 12 ทองภักดี 325 แพ้เดียวนะครับ ได้ 205 วิ ไม่ผ่านนะครับ ลำดาบรุนแรงนะครับ โตนเตนโตนเตนไปนะครับผม ก็อาจจะเป็นบั้งไฟใหม่ แล้วก็บ่ยังทันได้ฮู้ละฮู้ใจปานใดนะครับ ก็เลยพลาดท่าเสียทีนะครับ บ่เป็นหยังครับ ให้กำลังใจในบั้งต่อไปครับ ทองภักดีนะครับ บั้งที่ 13 พระเอกใหญ่เลยนะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ 40 70 นะครับ บั้งไฟขึ้นไปโตนเตนกองก้นออกองศาลมนะครับ ก็ซัดสะเดิดสะเดอไปนะครับ ขึ้นบ่งามนะครับ แต่เบาได้ ปีศาจหางทำงานนะครับ ได้ 390 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ เข้าฮอนเลยนะครับ บั้งที่ 14 เทพสมพรนี่อีกบั้งหนึ่ง ราคาสูงมากๆ 40 75 บั้งไฟออกลมน้อยๆ นะครับ ออกไปทางลมนะครับ แล้วก็หัวไฟเปิดหน่อยนะครับ หนักหัวเนี่ยจักหน่อยนะครับ ลงมานะครับ แพ้นะครับ ได้ 330 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ แพ้แค่ 10 วินะครับ น่าเสียดาย ลำตัวดีแล้วนะครับ บั้งที่ 15 เบนนำชัยนะครับ หมุนแต่ตองนะครับ 20 40 ได้ 414 ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ 400 บั้งแรกของปี 68 เลยนะครับ ขึ้นนำจ่าฝูงนะครับ บั้งที่ 16 วังสันติสุข บ่ไหลวังสิไหลไผ มาเด็ดทุกหน้ากระดาษ 30 60 ได้ 360 คะแนน จ้าวนะครับ หมุนแต่ตองนะครับ แต่บั้งไฟหัวเปิดหน่อยลงบ่งามนะครับ กะสรุปผลตามนี้นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ